ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ก่อนหน้านี้บรรดาประมุขนิกายอสูรมหาอำนาจต่างให้ความสนใจไปที่การต่อสู้บนท้องฟ้าสูง ยิ่งไปกว่านั้นคนของมันได้เฝ้าอยู่ตรงเข้าออกข่ายพลังแท่นศักดิ์สิทธิ์หมื่นวิถีเต๋าจึงไม่มีใครคาดคิดว่าเฉินเซี่ยงจะหายตัวไปอย่างกระทันหันเช่นนี้ หลังจากเฉินเซี่ยงทะลวงระดับได้สำเร็จเขาก็นำบูส่วนเข้าสู่พระราชวังหยกก่อนจะล่องหนพร้อมกับขับเคลื่อนทักษะพยัคฆ์ขาวทะลวงมิติออกจากม่านพลังอย่างฉับพลัน ช่วยกันทำลายม่านพลังเร็วเข้า หลายคนต่างปะทุพลังโจมตีม่านพลังอย่างบ้าคลั่งพวกมันคิดว่าเฉินเซี่ยงยังอยู่ข้างในนั้นเพียงแต่กำลังล่องหนอยู่แน่นอนว่าพวกมันรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับทักษะต่างๆของเฉินเซี่ยงมาไม่น้อย เมื่อพวกมันร่วมมือกันโจมตีด้วยพลังที่รุนแรงม่านพลังที่กำลังเบาบางลงจึงแตกสลายในที่สุดหลังจากนั้นพวกมันได้เข้าปิดล้อมด้านในข่ายพลังแท่นศักดิ์สิทธิ์หมื่นวิถีเต่าเพื่อทำการค้นหาเฉินเซี่ยงให้พบโดยเร็วที่สุดแต่เฉินเซี่ยงที่ออกมาด้านนอกพร้อมทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าสูงแล้ว ขณะนี้เขามาที่การต่อสู้ของเจ้าเมืองมังเกรินนภาที่กำลังขับเคี่ยวอยู่กับประมุขนิกายกิเลนเพลิงและประมุขนิกายเต่าทมิฬอย่างดุเดือด ฮ่าฮ่าเจ้าทำให้พวกเราไม่มีทางเลือก บัดนี้เจ้าเมืองมังเกรหินผานพูนถาห่วงโซ่ของประมุขนิกายเต่าทมิฬตรึงร่างกายเอาไว้จนไม่สามารถขยับได้ขณะที่ประมุขนิกายกิเลงได้ปะทุพลังเปลวเพลิงเข้าปกคลุมร่างเจ้าเมืองมังเกรินนภาไว้อีกชั้น อย่า มองพวกเราด้วยสายตาแบบนั้นเจ้าเป็นคนบีบบังคับให้พวกเราทำเช่นนี้อันที่จริงเจ้าสมควรวางตัวต่อพวกเราให้ดีกว่านี้หากว่าเจ้ายอมเชื่อฟังพอวกเราแต่โดยดีก็รับรองได้เลยว่าเจ้าจะได้อยู่ในตำแหน่งเจ้าเมืองไปอีกนานประมุขนิกายกิเลนเพลิงหัวเราะเย้ยหยันแต่ถ้าเจ้ายังดื้อรั้นก็อย่าตำหนิที่พวกเราไม่สุภาพ อย่าหลงตัวเองเกินไปนักต่อให้ต้องตายข้าจะไม่เชื่อฟังพวกเจ้า เจ้าเมืองมังเกรินนภาแค่นเสียงเดือดเขาประตูพลังเพื่อกำจัดโซ่ที่ตรึงร่างแต่ไม่เป็นผล แน่นอนว่าประมุขนิกายทั้งสองใช้ความสามารถทั้งหมดที่พวกมันมีอยู่เพราะพวกมันรู้ดีว่าเจ้าเมืองมังกรเหินนภาไม่ใช่คนที่จะรับมือได้ง่ายๆหากพวกมันไม่ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ ก็เห็นทีว่าพวกมันต้องเป็นฝ่ายที่ตกตาย พวกเราจะทำให้เจ้าตายอย่างช้าๆในเมื่อเจ้ากล้าวางตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อพวกเราแล้วพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องคิดมากหากจะฆ่าคนโง่งมเช่นเจ้า เจ้าเมืองมังกรเหินนภาไม่ได้อ่อนแอกว่าพวกมันเพียงแต่เขาคำนึงถึงเมืองมังกรนภาเป็นสำคัญหากว่าเขาต่อสู้ด้วยอำนาจพลังทั้งหมดที่มีพื้นที่ใกล้เคียงจะต้องเสียหายรุนแรงส่วนผู้คนจะได้รับบาดเจ็บจากผลกระทบแน่นอนว่าเขามีตำแหน่งเป็นถึงเจ้าเมืองย่อมไม่คาดหวังให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ยามนี้เจ้าเมืองมังเกรินจะหนาเผ้าจงเมาขาไปที่ประมุขนิกายกิเลนเพลิงเขาพยายามดิ้นรนอย่างไม่รู้จบแต่ไม่มีทีท่าว่าจะหลุดพ้นได้หากเป็นเช่นนี้ต่อไปเขาต้องถูกพวกมันฆ่าตายอย่างไม่ต้องสงสัยในขณะที่เขากำลังมองหาทางเอาตัวรอดกลับมีแสงสีฟ้าครามว่าผ่านหัวของประมุขนิกายกิเลนเพลิงอย่างฉับพลัน ทันใดนั้นหัวของประมุขนิกายกิเลนเพลิงที่ถูกเจาะทะลวงด้วยสีฟ้าครามครั้นแล้วร่างของมันก็ได้ระเบิดขึ้น เสียงระเบิดของวัตถุสองชนิดดังขึ้นหนึ่งเป็นร่างกายของประมุขนิกายกิเลนเพลิงและอีกหนึ่งเป็นโซ่ที่ตรึงร่างเจ้าเมืองมังเกรินนภา เฉินเซี่ยง ประมุขนิกายเต่าทมิฬสะดุ้งเฮือกครั้นแล้วมันจึงเร่งตะโกนไปที่พรรคพวกเฉินเซี่ยงอยู่บนนี้มันฆ่าประมุขนิกายกิเลนเพลิงไปแล้ว เฉินเซี่ยงมีอำนาจพลังที่สามารถดับสังหารประมุขนิกายกิเลนเพลิงได้สิ่งนี้ทำให้บรรดาประมุขนิกายและฝ่ายอาวุโสล้วนตกตะลึงเพราะพวกมันมีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกับประมุขนิกายกิเลนเพลิงด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นหากว่าเฉินเซี่ยงฆ่าประมุลขมุนขลายขลานเพลิงลงได้ก็หมายความว่าเขาสามารถฆ่าพวกมันได้เช่นกัน เจ้าพูดมากเกินไปแล้ว เฉินเซี่ยงปรากฏตัวด้านหลังของประมุขนิกายเต่าทมิฬอย่างฉับพลันครั้นจึงคว้าตราประทับจักรพรรดิเทพฟาดทุบลงกลางแผ่นหลังของมันทันที ตราตราประทับจักรพรรดิเทพที่กำลังสั่นสะเทือนพลันปรากฏมังกันครามคำรามขึ้นในฉับพลันมันได้ฉีกขย้ำร่างประมุขนิกายเต่าทมิฬราวกับฉีกกระดาษก็มีปาน พวกมันทั้งสองเป็นถึงประมุขนิกายอสูรมหาอำนาจแต่กลับถูกฆ่าตายทีละคนภายในช่วงเวลาไม่กี่อึดใจเท่านั้น กระทั่งเจ้าเมืองมังเกรินนภายังต้องตะลึงจนนิ่งงันเพราะเขาไม่ทันได้กระพริบตาด้วยซ้ำทว่าชายหนุ่มเบื้องหน้าดับสังหารประมุขนิกายอสูรมหาอำนาจสองคนไปเสียแล้ว ต้องขออภัยจริงๆข้าไม่นึกเลยว่าพวกมันจะปวกเปียกขนาดนี้อันที่จริงข้าสมควรปล่อยให้พวกมันตกตายด้วยน้ำมือท่านเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม แต่เจ้าเมืองมังเกรินนภาไม่ทันได้ตอบกลับเฉินเซี่ยงก็หายลับอย่างฉับพลัน ในทันทีที่เฉินเซี่ยงหายตัวไปกลับมีกลุ่มคนในชุดเกราะสีทองปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้าทุกคนในกลุ่มสวมชุดเกราะสีทองอร่ามพร้อมด้วยหน้ากากสีทองปิดบังใบหน้า เมื่อเฉินเซี่ยงพบสัมผัสกับกลิ่นอายของคนเหล่านี้ทำให้เขาต้องล่าถอยออกมาอย่างเร่งรีบเดิมทีเขาตั้งใจจะเข้าเข่นฆ่าบรรดาประมุขนิกายและฝ่ายอาวุโสให้หมดสิ้นแต่ไม่นึกเลยว่าจะมีกลุ่มคนปริศนาปรากฏตัวขึ้นมาอย่างกระทันหัน องครักษ์มังเกรินนภา เจ้าเมืองมังเกรินนภาอุทานขึ้นครั้นจึงเข้าไปพบกลุ่มคนเหล่านั้นด้วยความเร่งรีบอีเทียนฉีเจ้าเมืองมังเกรินนภาชั้นที่หนึ่งร้อยทำความเคารพบัญชาเทพมังเกรเหินนภา ผู้นำกลุ่มคนในชุดเกราะสีทองพยักหน้าตอบเห็นชัดว่าที่นี่เกิดเรื่องวุ่นวายไม่น้อยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นิกายอสูรมหาอำนาจทั้งเจ็ดต้องการทำสงครามในใจกลางเมืองมังกรเหินนภาหากเกิดสงครามขึ้นใจกลางเมืองมังกรนภาจะได้รับความเสียหายรุนแรงดังนั้นข้าน้อยจึงพยายามปกป้องเมืองแต่ฝ่ายตรงข้ามเปิดฉากต่อสู้กับข้าน้อยอี้เทียนฉีกล่าว ท่านบัญชาเทพมังกรเหินนภาแท้จริงแล้วพวกเราต้องการจับใครบางคนที่นำแท่นศักดิ์สิทธิ์หมื่นวิถีเต๋าไปทั้งหมด แต่เจ้าเมืองมังกรเข้ามาขัดขวางพวกเรา เมื่อครู่ก่อนประมุขนิกายกิเลนเพลิงและประมุขนิกายเต่าทมิฬถูกฆ่าตายด้วยน้ำมือคนชั่วที่พวกเราต้องการตัวประมุขนิกายมังกันครามโต้แย้งด้วยความเร่งรีบ ข้ารู้ว่าแท่นศักดิ์สิทธิ์หมื่นวิถีเต๋าหายไปทั้งหมดแต่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญทุกครั้งที่ข่ายพลังแท่นศักดิ์สิทธิ์หมื่นวิถีเต๋าปรากฏขึ้นมันจะหายไปในภายหลัดงอนี่เป็นเรื่องปกติที่ขึ้นเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าบัญชาเทพมังกรเหินนภากล่าวขึ้นตอนนี้ข้าต้องการรู้เรื่องการชุมนุมมังกรนภาข้าได้ยินว่ามีการฉ้อฉลเกิดขึ้น เรื่องนี้ข้าน้อยสามารถอธิบายได้เชิญท่านไปที่คฤหาสน์ของข้าน้อยก่อนอี้เทียนฉีกล่าวจบจึงเหลือบมองไปยังกลุ่มประมุขนิกายและฝ่ายอาวุโส ดีพวกเราจะไปที่นั่น บัญชาเทพมังกรเหินนภาพยักหน้าพร้อมกล่าวหลังจากนั้นเขาได้ลอยตัวลงมาช้าๆก่อนจะหยุดอยู่เบื้องหน้ากลุ่มประมุขนิกายและฝ่ายอาวุโสพวกเจ้าทั้งหมดต้องไปด้วยกัน ปัจจุบันเฉินเซี่ยงเดินทางมายังพื้นที่ชั้นในระดับกลางเมื่อมาถึงเขาก็นำบูซวนออกมาทันที ข้าเกือบซวยแล้วจู่ๆมีกลุ่มคนที่น่ากลัวปรากฏตัวเสียอย่างนั้นคนเหล่านั้นมีความเป็นมาอย่างไรกันแน่ เฉินเซี่ยงนึกถึงกลิ่นอายที่พบสัมผัสจึงรู้สึกพรั่นพรึงไม่น้อยวูซวนท่านเคยได้ยินเกี่ยวกับบัญชาเทพมังกรเหินนภาหรือไม่ วูซวนอยู่ในพระราชวังหยกทำให้เขาไม่รู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ก่อน บัญชาเทพมังกรเหินนภา ท่านพบเขาอย่างนั้นหรือ วูซวนพลันเปลี่ยนสีหน้าในฉับพลันชายคนนี้จะปรากฏตัวก็ต่อเมื่อมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น ท่านอธิบายมาเร็ว เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นชายคนนั้นน่ากลัวมาก บัญชาเทพมังกรเหินนภาเป็นผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตมหาเทวะอมตะที่อยู่เหนือขอบเขตเทวะหกจิตวิญญาณ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสมควรเป็นอาวุธเทพคู่กายและใต้บัญชาในขอบเขตเทวะหกจิตวิญญาณนับพัน วูซวนกล่าว ขอบเขตมหาเทวะอมตะ เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นยามนี้เขารู้สึกว่าเทพผู้สร้างเต๋าสวรรค์สมควรอยู่ในหลักฐานพลังขอบเขตมหาเทวอมตะ มันเป็นขอบเขตพลังที่เหนือกว่าขอบเขตเทวะหกจิตวิญญาณเป็นเรื่องยากมากที่จะทะลวงระดับสู่ขอบเขตนั้นได้หากว่ามีหลักฐานพลังในขอบเขตมหาเทวอมตะก็จะสามารถออกจากหอคอยชั้นสูงสุดได้วูซวนกล่าวภายในหอคอยมังกรนภามีบัญชาเทพมังกรเหินนภาทั้งหมดสิบคนไม่มีผู้ใดรู้ชื่อจริงของพวกเขาและไม่มีใครพบเห็นพวกเขามาเนิ่นนาน พวกเขามีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยของหอคอยมังกรเหินนภางานชุมนุมมังกรนภาในครั้งนี้มีการฉ้อฉลสมควรเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาปรากฏตัว เฉินเซี่ยงรู้สึกผ่อนคลายลงทันทีเขากล่าวขึ้นอันที่จริงข้านึกว่าตัวเองตกเป็นเป้าหมายของพวกเขาไปเสียแล้ว วูซวนพลันหัวเราะขึ้นโอ้ท่านไม่ต้องกังวลเลยบัญชาเทพมังกรเหินนภามีความเที่ยงธรรมอย่างยิ่ง จริงด้วยตอนนี้ท่านสมควรว่างแล้วฉะนั้นช่วยสกัดกลั่นมุกกดพลังให้ข้าก่อน ปัจจุบันเฉินเซี่ยงอยู่ในขอบเขตตรีเทวะเร้นลับระดับสูงแม้ว่าเขายังไม่ได้ทะลวงระดับสู่ขอบเขตเทวะหกจิตวิญญาณแต่เขาคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องยาก ต้องทราบด้วยว่าขอบเขตเทวสวรรค์และขอบเขตตรีเทวะเร้นลับที่คนอื่นๆมักพูดกันว่ายากเหลือแสนแต่เขาก็ได้บุกทะลวงผ่านมันมาอย่างง่ายดาย เข้าใจแล้วท่านรอข้าสักพัก เฉินเซี่ยงรับมุกกดพลังมาจากวูซวนแล้วจึงแยกตัวเข้าสู่ห้องลับ ปัจจุบันเขากับวูซวนไม่ได้กลับมาที่ตำหนักโอสถเต่าทมิฬแม้ว่าตำหนักโอสถเต่าทมิฬจะเป็นกิจการของตระกูลวูแต่มันจะถูกตรวจสอบโดยนิกายเต่าทมิฬอยู่ตลอดเวลาและเมื่อเฉินเซี่ยงฆ่าประมุขนิกายเต่าทมิฬลงไปมันจะตามมาด้วยการแก้แค้นจากใต้บังคับบัญชาที่ยังเหลืออยู่ของมัน ต่อให้พวกประมุขนิกายเป็นขอบเขตเทวเหกจิตวิญญาณแต่คิดว่าพวกมันสมควรอยู่ในขอบเขตระดับต้นเท่านั้นมิฉะนั้นมันจะไม่ถูกฆ่าสังหารได้อย่างง่ายดายเยี่ยงนี้ เฉินเซี่ยงคาดเดาว่าตนเองที่อยู่ในขอบเขตตรีเทวะเร้นลับระดับสูงหากต้องเผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตเทวะหกจิตวิญญาณระดับสูงจะไม่ง่ายดายเช่นนี้และบางทีเขาอาจถูกฆ่าตายด้วยกระบวนท่าเดียวเท่านั้น การทะลวงระดับสู่ขอบเขตเทวะหกจิตวิญญาณมีความยากเย็นอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงเคยถามเรื่องนี้กับวูซวนมาก่อนแต่วูซวนไม่รับรู้เกี่ยวกับมันเสียอย่างนั้น ไม่ทางเลือกนอกเสียจากทดลองมันดู แต่ก่อนอื่นต้องบ่มเพาะเส้นชีพจรพลังกลั่นสวรรค์ให้สำเร็จเฉินเซี่ยงได้รับปากวูซวนเอาไว้ดังนั้นเขาจะต้องสกัดกลั่นมุกกดพลังให้วูซวนเป็นลำดับแรก มุกกดพลังของวูซวนไม่ถือว่ามากมายนัก และปัจจุบันเขาอยู่ในขอบเขตตรีเทวะเร้นลับระดับสูงส่งผลให้การสกัดกลั่นมุกกดพลังมีความผ่อนคลายอย่างยิ่งเพียงแต่มันต้องใช้เวลาสักพัก ไม่กี่วันต่อมาเฉินเซี่ยงได้ออกมาจากห้องลับเพื่อส่งมอบมุกกดพลังให้วูซวนและเมื่อวูซวนพบว่ามุกกดพลังมีอำนาจพลังมากกว่าเดิมหลายเท่า มันก็ทำให้มีความสุขอย่างยิ่ง วูซวนข้ามีแผนการที่จะไต่ระดับขึ้นไปชั้นบนแล้วท่านล่ะ ตอนนี้ท่านมีแผนการอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงถามขึ้น ข้าคิดว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไปหลังจากประมุขนิกายเต่าทมิฬถูกท่านฆ่าตายตระกูลของข้าก็ได้เตรียมพร้อมต่อการทวงคืนอำนาจและตำแหน่งประมุขนิกายวูซวนกล่าวตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่แน่นอนเพราะพวกเราต้องแข่งขันกลุ่มอำนาจอื่นแต่นี่เป็นโอกาสของพวกเรา เฉินเซี่ยงพยักหน้าเช่นนั้นข้าจะเก็บตัวบ่มเพาะพลังก่อนหลังจากเสร็จสิ้นการบ่มเพาะข้าอาจจะออกเดินทางในทันที ต้องบอกเลยว่าการได้เป็นมิตรสหายกับท่านถือเป็นโชคดีของข้าอย่างแท้จริง วูซวนกล่าวด้วยรอยยิ้มก่อนจะเอื้อมมือมาตบไหล่ของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้น หลังจากนั้นเขาได้แยกตัวเข้าไปที่ห้องลับก่อนจะควักมุกกดพลังกลั่นสวรรค์ออกมา กฎพลังกลั่นสวรรค์เป็นอย่างไรกันแน่ ดูเหมือนมันเป็นสิ่งที่ลึกลับและหายากอย่างที่สุดแล้วมันมีความเกี่ยวข้องกับทักษะกลั่นสวรรค์หรือไม่ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วพร้อมจ้องมองไปที่มุกกฎพลังกลั่นสวรรค์เขาเคยค้นหาในบทบัญญัติของทักษะกลั่นสวรรค์มาแล้วแต่ไม่ได้พบข้อมูลใดๆที่เกี่ยวข้องกับกฎพลังกลั่นสวรรค์ ก่อนอื่นข้าต้องบ่มเพาะเส้นชีพจรพลังกลั่นสวรรค์ให้สำเร็จแล้วมาดูกันอีกที กล่าวจบเขาก็นำมุกกฎพลังวางลงในเตาปรุงยาแล้วจึงเริ่มการสกัดกลั่นทันที เดิมทีเขาคิดว่ามันสมควรมีความยากในการสกัดกลั่นแต่ไม่นึกเลยว่ามันจะง่ายดายเหมือนกับมุกกฎพลังทั่วๆไปเช่นนี้ ด้วยการที่เขามีมุกกฎพลังกลั่นสวนสวรรค์อยู่เพียงสิบดวงจึงจำเป็นต้องใช้ขั้นตอนแรงเสียดทานหลายครั้งเพื่อส่งเสริมให้มันมีอำนาจพลังมากที่สุดเท่าที่จะทำได้วิธีการนี้จะช่วยให้เขาบ่มเพาะเส้นชีพจรพลังกลั่นสวรรค์ได้ด้วยมุกกฎพลังจำนวนน้อยที่สุด หลังจากนำแท่นศักดิ์สิทธิ์มากลั่นปรุงเป็นเม็ดยาเทพหมื่นวิถีและกินมันลงไปกุญแจแห่งสุสานหมื่นเต๋าจะเป็นอย่างไร ไม่รู้เลยว่ามันมีผลกระทบต่อข้าหรือไม่ สิ่งนี้ทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกมึนงงในทุกครั้งที่ครุ่นคิด เพราะถึงอย่างไรแท่นศักดิ์สิทธิ์หมื่นวิถีเต๋าก็คือสรรพสิ่งที่ลึกลับยิ่งที่สำคัญมันมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับสุสานหมื่นเต๋าสิ่งนี้ทำให้เฉินเซี่ยงเป็นกังวลอย่างที่สุด เอาเถอะมันไม่มีประโยชน์ที่จะมากังวลในตอนนี้ถึงอย่างไรข้าก็กินมันจนก้าวเข้าสู่ขอบเขตตรีเทวะเร้นลับระดับสูงได้สำเร็จ ดังนั้นข้าจะไม่รู้สึกเสียใจเลยเพียงแต่หวังว่ามันจะไม่เกิดผลกระทบเป็นดีที่สุดเฉินเซี่ยงหยิบเม็ดยากดพลังใส่ปากกลืนก่อนจะเริ่มทำการสกัดกลั่นต่อไป เม็ดยากดพลังมุกกดพลังที่ผ่านการสกัดกลั่นของพี่เฉินและพี่เฉินจะเรียกตามอารมณ์ แม้ว่าเม็ดยากดพลังกลั่นสวรรค์จะกลั่นปรุงได้ง่ายดายแต่มันต้องใช้เวลากลั่นย่อยอำนาจพลังนานกว่าเม็ดยากดพลังชนิดอื่นๆปัจจุบันเขาต้องใช้เวลากลั่นย่อยอำนาจพลังถึงยี่สิบวัน แต่ช่วงยี่สิบวันที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงได้ทำการสกัดกลั่นมุกกดพลังกลั่นสวรรค์ที่เหลืออยู่เรียบร้อยแล้ว ในเมื่อเป็นเช่นนี้คิดว่าข้าต้องใช้เวลาบ่มเพาะทั้งหมดหกเดือนเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นแม้ต้องใช้เวลานานแต่เขาสามารถอดทนต่อมันได้เนื่องจากการบ่มเพาะเส้นชีพจรพลังกลั่นสวรรค์เป็นสิ่งที่เขาคาดหวังมาโดยตลอด การบ่มเพาะยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องในไม่ช้าวันเวลาได้ล่วงเลยมาจนครบหก เดือน ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงไม่ได้ออกจากห้องลับเลยสักครั้ง ดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าสถานการณ์ด้านนอกเป็นอย่างไรบ้าง แต่เป็นที่แน่นอนว่าเขาบ่มเพาะเส้นชีพจรพลังกลั่นสวรรค์ได้สำเร็จแล้ว แปลกจริงๆเส้นชีพจรกลางกลั่นสวนสครไม่สามารถผลิตอำนาจพลังได้เสียอย่างนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สิ่งนี้ทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกหดหู่อย่างยิ่งเพราะเส้นชีพจรพลังกลั่นสวรรค์ไม่เหมือนกับเส้นชีพจรพลังเหินพาหรือเส้นชีพจรพลังมิติที่สามารถผลิตอำนาจพลังตามชนิดกฎพลังของมันได้ อย่าบอกนะ ว่ามันเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ เฉินเซี่ยงใจคอไม่ดีเสียแล้วเขาอุตส่าห์บ่มเพาะมันมาด้วยความยากลำบากหากมันเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์จริงๆเขาจะต้องรู้สึกผิดหวังอย่างที่สุด เขาอยู่ในห้องลับต่อไปอีกหลายวันเพื่อพยายามทดลองมันด้วยวิธีการต่างๆแต่ก็ไม่สามารถกระตุ้นพลังจากเส้นชีพจรกดพลังกลั่นสวรรค์ได้มันทำให้เขากำลังรู้สึกผิดหวังอย่างยิ่ง มันสมควรมีประโยชน์อย่างแน่นอนเพียงแต่ข้าไม่รู้วิธีใช้งานมันเท่านั้น ก่อนอื่นข้าต้องออกไปสอบถามกับวูซวนเกี่ยวกับสถานการณ์ในช่วงที่ผ่านมา เฉินเซี่ยงค่อนข้างสนใจเกี่ยวกับเรื่องของบัญชาเทพมังกรเหินนภาและเขาต้องการรู้ว่าบัญชาเทพมังกรเหินนภาจะเป็นภัยคุกคามต่อเขาหรือไม่ วูซวนมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมสีหน้าท่านดูไม่ดีเลย เมื่อออกมาจากห้องลับเขาก็พบว่าวูซวนมีสีหน้าขาวซีดขณะที่จิตวิญญาณค่อนข้างตกต่ำข้าได้รับบาดเจ็บเฮออ ตระกูลข้าพ่ายแพ้ในการแย่งชิงตำแหน่งประมุขนิกายเต่าทมิฬส่วนข้าก็พ่ายแพ้อย่างราบคาบไม่นึกเลยว่ามันจะเป็นเช่นนี้วูซวนส่ายหัวพลางถอนหายใจก่อนจะยกถ้วยสุราขึ้นกระดกย้อมใจ มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วพวกท่านพ่ายแพ้ได้อย่างไร เฉินเซี่ยงมานั่งข้างๆก่อนจะตรวจสอบบาดแผลของวูซวนจึงตระหนักได้ว่ามันเพิ่งเกิดเรื่องเมื่อไม่กี่วันก่อน พวกมันมีผู้เชี่ยวชาญระดับสูงคอยหนุนหลัง ที่สำคัญบัญชาเทพมังกรเหินนภาไม่อยู่ที่นี่แล้วพวกมันตามหาตัวท่านแทบพลิกแผ่นดินมันรู้ว่าท่านมีความแข็งแกร่งและพวกมันคิดว่าท่านอาจจะเข้าร่วมกลุ่มอำนาจของพวกเราในการแย่งชิงตำแหน่งประมุขนิกายนิทล่าวูซวนกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสามเดือนก่อนแต่บาดแผลที่ท่านเห็นเกิดจากการถูกลอบโจมตีในไม่กี่วันก่อนข้าเกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วจริงๆแววตาของเฉินเซี่ยงเปลี่ยนแปลงในฉับพลันเขากล่าวขึ้นว่าดูเหมือนว่าที่นี่มีเรื่องน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆท่านไม่ต้องห่วงข้าจะช่วยท่านแก้แค้นแน่นอนว่าข้าจะลากคอไอ้สารเลวที่บังอาจลอบสังหารท่านออกมาให้ได้ ข้าเชื่อมั่นในตัวท่าน จริงสิมีคนต้องการพบท่าน เป็นเจ้าเมืองอี้เทียนฉีแต่ตอนนี้เขาถูกปลดออกจากตำแหน่งเจ้าเมืองเรื่องนี้มีกลุ่มอำนาจลึกลับอยู่เบื้องหลังเขาบอกว่าในวันนั้นเขาเป็นคนลงมือสังหารประมุขนิกายทั้งสองเพื่อป้องกันตัว ตอนนี้เขากำลังตามหาท่านเพื่อขอบคุณเกี่ยวกับเรื่องที่เกิด วูซวนกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงกระซิบว่าถึงอย่างไรแล้วท่านต้องระวังเขาเอาไว้บ้าง แล้วข้าจะพบเขาได้ที่ไหน ข้ามีเรื่องต้องสอบถามจากเขาอยู่เหมือนกันคิดว่าเขาสมควรรับรู้ในหลายอย่าง เดิมที่เฉินเซี่ยงตั้งใจว่าก่อนจะออกเดินทางเขาจะไปที่นิกายอสูรมหาอำนาจทั้งเจ็ดเพราะพวกมันต้องการจับตัวเขาเพื่อล้วงเอาจิตวิญญาณและความทรงจำนี่เป็นความเกลียดชังที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจมาตลอด หากว่าเขาไม่สามารถกำจัดพวกมันได้เขาจะไม่ยอมเลิกราเด็ดขาด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ